สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ช่อง โขงชีมูล ลุ่มน้ำแห่งชีวิต วันนี้ ขอนำท่านเข้าไปสู่เรื่องราวของลุ่มน้ำต่างๆทั่วโลก ทำไมจึง ยกเอาเรื่องราวเหล่านี้มาพูดคุยกับทุกท่าน เนื่องจากว่า ในโลกนี้ ตั้งแต่ อดีตกาลนานมาแล้ว หลายหมื่น หลายพันปี เมื่อมีมนุษย์เกิดขึ้น ก่อให้เกิดชุมชนต่างๆเกิดขึ้นมากมาย มีวิถีชีวิตมีความเป็นอยู่มีการดำรงชีวิตมีการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆเกิดขึ้น เป็นชุมชน เป็นเมือง เป็นแคว้นเป็นอาณาจักร สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆ แต่เกิดขึ้นจากการสะสมประสบการณ์ของมนุษย์ แต่ทุกส่วนของโลกนี้ ที่จะเป็นชุมชน เป็นบ้านเป็นเมือง เป็นอาณาจักร ล้วนแล้วแต่ มีจุดเริ่มต้นที่ ลุ่มน้ำทั้งสิ้น อยากจะนำท่านมารู้จักกับ ลุ่มน้ำหรือสายน้ำสำคัญสำคัญ ในโลกนี้ โดย ช่อง โขงชีมูล ลุ่มน้ำแห่งชีวิต ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อวยชัยวัฒนา ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารลุ่มน้ำในภาคอีสาน อาศัยสื่อช่องนี้เป็นช่องทางหนึ่ง ในการนำเสนอเป็นชุดสั้นๆและต่อเนื่อง ไปอีกยาวนาน ลุ่มน้ำสายสำคัญ ที่เป็นต้นกำเนิดอารยธรรมโลกนั้น ปฏิติประต่อกันมีลุ่มน้ำสำคัญอยู่ประมาณสิบกว่าสาย แต่ขอทำความเข้าใจก่อนว่า อารยธรรม คืออะไร วัฒนธรรมคืออะไร ขนบธรรมเนียมประเพณีคืออะไรสั้นๆ วัฒนธรรมคือ ความเชื่อความคิดของมนุษย์ ว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม ทำให้ชีวิตมีความสุข ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองทั้งต่อตนเองชุมชน และสังคมโดยส่วนรวม เมื่อนำไปปฏิบัติซ้ำๆ กลายเป็นขนบธรรมเนียมและประเพณี และถ้าขยายเผยแพร่ไป ใน ปริมณฑลที่มากขึ้น เป็นระดับประเทศระดับภูมิภาครวมทั้งระดับโลก มักจะเรียกขานกันว่าอารยธรรม เป็นกิจกรรม เป็นพฤติกรรม เป็นวิถีชีวิต ที่ได้รับการยอมรับ อย่างกว้างขวางทั่วโลก จึงเรียกว่าอารยธรรม หรือแม้แต่ ในยุคดั้งเดิม เป็นต้นกำเนิดของวัฒนธรรมและกระจาย ไปสู่พื้นที่ภูมิภาคอื่นๆในยุคโบราณขึ้นมา ก็เรียกว่าอารยธรรม ลุ่มน้ำสำคัญที่เป็น ก่อกำเนิดอารยธรรมสำคัญของโลก เริ่มต้นที่ห้าลุ่มน้ำ ทำไมจึงกล่าวขานว่าห้าลุ่มน้ำเหล่านี้ เป็นจุดก่อกำเนิดของอารยธรรมโลก วัดด้วยอะไร วัดด้วยการใช้ ตัวหนังสือหรืออักษรครับ เรามาดูกันว่า อารยธรรมอะไรบ้างที่เก่าแก่ที่สุด ในโลก ตะวันออกกลางครับ ดินแดนของประเทศอิรัก ดินแดนที่เกิดสงครามแย่งชิงทรัพยากรกันมากที่สุดในปัจจุบันนี้ คือแม่น้ำไทกริสยูเฟรติส เขาเรียกว่าอารยธรรมเมโสโปเตเมีย อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นอารยธรรมเริ่มแรกของมนุษยชาติก็ว่าได้ ตั้งอยู่บนพื้นที่ระหว่างแม่น้ำสองสายคือแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส ไหลมาจากเทือกเขาที่อยู่ในประเทศตุรกี และเคอร์กิสถานในปัจจุบัน ไหลผ่านซีเรียเข้าสู่เมโสโปเตเมีย หรือที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นว่าคือประเทศอิรักในปัจจุบัน แล้วก็ไหลไปรวมกันกับแม่น้ำไทกริสสู่อ่าวเปอร์เซีย เป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงมาก เพราะ น้ำฝนที่ไหลลงมาจากภูเขาจะเอาดินโคลนลงมาด้วยทับถมจนเป็นตะกอนอุดมไปด้วยแร่ธาตุ ทำให้การปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ เจริญรุ่งเรือง ชุมชนเมืองขยายใหญ่โต แต่เนื่องจาก บริเวณ รอบๆแม่น้ำไทกริสยูเฟรติส ส่วนใหญ่เป็นทะเลทราย จึงเกิด อารยธรรมหนึ่งเกิดขึ้นก็คืออารยธรรมที่เรียกว่าอารยธรรมตะวันตก อารยธรรมที่เรียกว่าการปล้นฆ่าช่วงชิงแก่งแย่ง เป็นอารยธรรมสงคราม ซึ่งแตกต่างจากอารยธรรมตะวันออก แม่น้ำสายที่สอง หรือเรียกว่าลุ่มน้ำก็ได้ เพราะว่าไม่เฉพาะในตัวลำน้ำเท่านั้น แต่ขยายวงกว้างสองฟากฝั่ง ผมเชื่อว่า อยู่ในช่วงเวลา เริ่มแรกเหมือนกัน ก็คือเมื่อประมาณ ห้าพัน กว่าปีมาแล้ว ระยะทางใกล้เคียงกันกับ แม่น้ำไทกริสยูเฟรติสก็คือแม่น้ำไนล์ แม่น้ำไนล์นับว่าเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลก ความยาวเท่าไหร่ครับ หกพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เกิดจากการรวมตัวกันของแม่น้ำสายใหญ่สองสายคือ แม่น้ำบลูไนล์ จากประเทศเอธิโอเปีย และแม่น้ำไวท์ไนล์ จากบริเวณแอฟริกาตะวันออก มารวมตัวกันในประเทศซูดาน จากนั้นก็ไหลผ่านประเทศอียิปต์ ไหลลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อารยธรรม ของลุ่มน้ำไนล์ เรียกขานกันอีกอย่างหนึ่งว่า อารยธรรมอียิปต์ ซึ่ง อารยธรรมแต่ละอารยธรรมในโลกนี้ จะมีสิ่งก่อสร้าง มี ถาวรวัตถุเกิดขึ้น ทุกจุด อารยธรรมเมโสโปเตเมียก็จะมีสิ่งก่อสร้างด้วยหิน เรื่อง เมืองเรื่องความเชื่อต่างๆ แต่ อารยธรรมอียิปต์ จะมีสิ่งที่เกิดขึ้นเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ก็คือพีระมิด มีนักโบราณคดี พยายามคาดหมายว่า พีระมิดเกิดขึ้น เพราะอะไร ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสันนิษฐานไว้ บ้างก็บอกว่าเป็นการ ใช้เป็นที่ฝังศพฟาโรห์หรือกษัตริย์ของอียิปต์ แล้วเชื่อว่า รูปแบบของพีระมิด จะนำไปสู่ ดาว ที่อยู่ไกลโพ้นจากโลก ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตของเทพ แล้วก็เชื่อว่า บรรดากษัตริย์หรือฟาโรห์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว ถ้าร่างกาย ยังไม่เน่าเปื่อย เมื่อถึง วันสำคัญ ที่พระเจ้า จะลงมา สู่โลกอีกครั้งหนึ่ง พระศพของฟาโรห์เหล่านี้ ก็จะถูกชุบชีวิตขึ้นมา เป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์มากของอารยธรรมอียิปต์ก็คือว่า การรักษา ร่างกายของคนไม่ให้เน่าเปื่อย ทำได้อย่างไร ซึ่งมีความพยายามของนักวิทยาศาสตร์ ในยุคปัจจุบัน พยายามมานานแสนนาน ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า ทำไม ศพของฟาโรห์ จึง สามารถอยู่ได้หลายพันปี ลุ่มน้ำไนล์ มีประวัติศาสตร์ความเป็นมา เกี่ยวกับวิถีชีวิตในลุ่มน้ำ เกี่ยวกับสงคราม เกี่ยวกับความเชื่ออีกมากมาย มีการนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ หลายเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับโมเสส ซึ่ง เป็นต้นทางของศาสนาคริสต์ เรื่องเกี่ยวกับเฮอร์คิวลิส เรื่องเกี่ยวกับ การเดินทางไกลของชาวยิว ผ่าน ทะเลทรายซีนาย ไปสร้างอาณาจักรใหม่ คือดินแดนแห่งนมและน้ำผึ้ง ซึ่งเชื่อว่าพระเจ้ากำหนดไว้ จนนำไปสู่ ความพยายามที่จะสร้างรัฐอิสราเอลขึ้น หลังสงครามโลก ซึ่ง แต่ดั้งเดิมมานั้น ชาวยิว คือผู้รับใช้อาณาจักรอียิปต์ ผู้รับใช้เป็นทาสของอาณาจักรโรมัน แต่ปัจจุบันนี้ชาวยิว มีอาณาจักรตามความฝันของตัวเองเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว ปฐมบท เริ่มต้นจาก อารยธรรมลุ่มน้ำไนล์ อารยธรรมอียิปต์ แต่ปัจจุบันนี้ อิสราเอล ยิว กับอาหรับ ยังคง แยกวิถีชีวิต เผชิญหน้ากันเป็นสงคราม ลุ่มน้ำไนล์ เป็นลุ่มน้ำสำคัญ ที่กล่าวได้ว่า เป็นสิ่งมหัศจรรย์ แห่งหนึ่งของโลกทั้งพีระมิด และตัวแม่น้ำไนล์ ซึ่งยาวที่สุดในโลก หกพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ